อัปเดตกันหน่อยครับ วันนี้เรามีเรื่องราวจากนักลงทุนชื่อดังอย่างโจเซฟ คาร์ลสันเจ้าของพอร์ต Story Fund ที่หลายคนในวงการต่างประเทศรู้จักกันดี เขาเพิ่งอัปโหลดคลิปใหม่ชื่อว่า ผมเพิ่งซื้อหุ้นมูลค่า 8,000 ดอลลาร์ของ 2 บริษัทนี้ ฟังชื่อแบบนี้ก็รู้เลยว่าต้องมีของเด็ดแน่ครับ
ใช่ค่ะ รอบนี้โจเซฟเพิ่มเงินลงทุนอีก 8,000 ดอลลาร์ แต่ไม่ได้ไปเสี่ยงกับหุ้นใหม่อะไรเลย เขาเลือกเพิ่มน้ำหนักในหุ้นเดิมที่เขาถืออยู่แล้ว และเชื่อมั่นมานาน ก็คือ Google กับ Amazon
ถูกต้องครับ เขาใส่เงินใน Google ไป 5,000 ดอลลาร์ และใน Amazon อีก 3,000 ดอลลาร์ ตอนนี้พอร์ต Story Fund ของเขามีมูลค่ารวมราวๆ 400,000 ดอลลาร์ ถือว่าใหญ่มากทีเดียว และสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะแม้ว่าหุ้นทั้งสองตัวนี้จะขึ้นมาใกล้จุดสูงสุดใหม่แล้ว แต่โจเซฟกลับมองว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะ โดยเฉพาะในระยะยาว เขาใช้คำว่าเป็นการเติบโตที่คาดการณ์ได้ และปลอดภัยมากกว่าการไปไล่เก็งกำไรกับหุ้นเทรนด์สั้น ๆ
เริ่มจาก Google ก่อน โจเซฟบอกว่าเขายังมั่นใจมาก เพราะธุรกิจหลักของบริษัทตอนนี้ยังแข็งแรง โดยเฉพาะรายได้จาก Search หรือการค้นหา ที่ยังเติบโตเฉลี่ยร้อยละ 12 ต่อไตรมาส ทั้งจำนวนผู้ใช้และความถี่ในการค้นหาก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนว่า Search ยังเป็นพลังขับหลักของ Google เหมือนเดิม
ส่วนคดีเรื่องเบราว์เซอร์ Chrome ที่หลายคนเคยกังวลว่าจะถูกบังคับให้ขายออกไป ตอนนี้ศาลตัดสินว่าไม่จำเป็นต้องขาย ทำให้บริษัทโล่งใจมากขึ้น และสามารถเดินหน้าธุรกิจต่อได้อย่างมั่นใจค่ะ
อีกจุดที่โดดเด่นคือ Google Cloud ที่เติบโตเร็วขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นที่เริ่มย้ายมาใช้บริการของ Google มากขึ้น โจเซฟมองว่าธุรกิจนี้จะกลายเป็นแรงขับสำคัญในอีกหลายปีข้างหน้า เพราะ Cloud คือเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับทุกองค์กรในยุค AI
พูดถึงเรื่อง AI แล้วก็ต้องพูดถึงโครงการ Waymo ด้วยนะคะ รถยนต์ขับเองของ Google ที่ตอนนี้กำลังขยายบริการอย่างรวดเร็ว และเตรียมเปิดให้บริการในกรุงลอนดอนภายในปี 2026 ล่าสุดยังร่วมมือกับ DoorDash เพื่อทดลองส่งอาหารด้วยรถไร้คนขับอีกด้วย โจเซฟมองว่า Waymo นี่แหละจะเป็นขุมทรัพย์ใหม่ของ Google ในอนาคต
และแน่นอนครับ YouTube ก็ยังเป็นเครื่องจักรผลิตเงินที่เติบโตไม่หยุด ส่วนแบ่งเวลาชมเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และตอนนี้แซงหน้าทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง TikTok และ Netflix รวมทั้งหมดนี้ทำให้โจเซฟมั่นใจว่า Google ยังมีอนาคตระยะยาวที่แข็งแรง และพื้นฐานดีกว่าช่วง 6 เดือนก่อนมาก
ส่วน Amazon เขาเพิ่มลงทุนอีก 3,000 ดอลลาร์ เพราะเชื่อว่าบริษัทกำลังกลับมาเร่งการเติบโต หลังจากช่วงโควิดที่รายได้ชะลอลง ตอนนี้ทั้งธุรกิจคลาวด์อย่าง AWS และ e-commerce ในสหรัฐ ต่างกลับมามีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
โดยเฉพาะ AWS หรือ Amazon Web Services ที่ยังเป็นเครื่องจักรทำเงินให้บริษัทแบบต่อเนื่อง และคาดว่าปีหน้าจะโตได้มากกว่าเดิม ส่วนธุรกิจ e-commerce ก็ยังครองตลาดในสหรัฐ แม้จะมีคู่แข่งอย่าง Walmart ก็ตาม แถมยังส่งผลดีต่อธุรกิจโฆษณาของ Amazon ที่โตขึ้นด้วยครับ
ที่โจเซฟชอบมากเป็นพิเศษคือเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ค่ะ เพราะ Amazon กำลังพัฒนาโลจิสติกให้ฉลาดและปลอดภัยขึ้น เขาเชื่อว่าในอนาคต บริษัทอาจเอาเทคโนโลยีนี้ไปขาย หรือให้ลิขสิทธิ์กับบริษัทอื่น เหมือนที่เคยทำสำเร็จกับธุรกิจ Cloud AWS
เขาใช้คำว่า Amazon มี optionality หรือทางเลือกในการเติบโตอีกหลายทาง ทั้ง Cloud โฆษณา AI และหุ่นยนต์ ทำให้บริษัทนี้ยังมีช่องทางขยายอีกมากในระยะยาว
นอกจาก 2 หุ้นนี้ โจเซฟยังพูดถึง Salesforce ด้วยนะคะ เขามองว่าบริษัทกำลังกลับมาเติบโตอีกครั้ง หลังจากปรับโครงสร้างสำเร็จ ตอนนี้margin การดำเนินงานเพิ่มจาก 17%เป็น 34%และกระแสเงินสดอิสระก็เพิ่มจาก 4,000 ล้านดอลลาร์ เป็น 14,000 ล้านดอลลาร์
ที่สำคัญคือเกือบทั้งหมดถูกคืนให้ผู้ถือหุ้น ผ่านการซื้อหุ้นคืนและการจ่ายปันผล โจเซฟบอกว่าหุ้นนี้มีupside มากกว่าความเสี่ยง เหมาะกับคนที่อยากถือยาว
อีกประเด็นที่เขาพูดถึงคือการสัมภาษณ์กับซุนดาร์พิชัย CEO ของ Google เขาบอกว่าตอนที่ ChatGPT เปิดตัว เขามองว่าเป็นโอกาสไม่ใช่ภัย เพราะ Google มีพื้นฐาน AI ที่แข็งแรงมากอยู่แล้ว ทั้ง DeepMind Gemini และ Chip TPU ตอนนี้เปิดตัว Gemini เวอร์ชัน2.5 แล้ว และกำลังพัฒนาเวอร์ชัน3 อยู่ด้วย
ซุนดายังพูดถึง quantum computing ด้วยครับ บอกว่าจะกลายเป็นจริงแน่นอนภายใน 10 ปี และ Google ก็มีห้องแลบควอนตัมระดับโลกอยู่แล้ว โจเซฟเลยมองว่านี่คืออีกหนึ่งเสาหลักของการเติบโตในอนาคต
แน่นอนค่ะ รายการของโจเซฟจะขาดช่วงตลกตลกๆไม่ได้ เขาหยิบคำพูดของ Grant Cardone มาล้อเลียน ที่บอกว่าการหาเงินปีละ 400,000 ดอลลาร์เป็นเรื่องง่ายมาก แค่หารด้วย 365 วัน ก็เหลือวันละพันกว่าดอลลาร์ เขาบอกว่าถ้าทำได้วันละพัน ก็ทำได้ทั้งปีสิ
โจเซฟเลยพูดติดตลกว่า นี่มันคือวิธีแก้ปัญหาการเงินด้วยเครื่องคิดเลขชัดๆ ฟังดูง่ายแต่ไม่มีสาระเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นคำแนะนำที่ดูขำแต่เตือนใจดีครับ
ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าโจเซฟยังยึดแนวทางเดิม คือการลงทุนอย่างมีเหตุผล เน้นหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแรงและคาดการณ์ได้ ไม่ไล่ตามกระแสหรือเก็งกำไรสั้น
เขายังมองว่า Google กับ Amazon คือหุ้นเติบโตระยะยาวที่ยังไม่หมดรอบ ส่วน Salesforce ก็อาจจะเป็นม้ามืดที่กลับมาทำกำไรแรงอีกครั้ง ถ้าทำตามเป้าได้จริง
ๆ นี่แหละค่ะ สไตล์ของโจเซฟ คาลสัน ไม่รีบไม่หวือหวา แต่มั่นคงและเข้าใจธุรกิจที่ลงทุนจริง ๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่า Google กับ Amazon ยังน่าซื้ออยู่ตอนนี้ไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาไปอัปเดตพอร์ตนักลงทุนระดับโลกแบบนี้ทุกสัปดาห์ เจอกันตอนหน้าครับ